คุยขโมงบ่ายสามโมง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สำนักงานควบคุมการฝังกลบขยะของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับที่แห่งนี้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพแล้วนะครับว่าเป็นทะเลแต่ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ดินที่มนุษย์สามารถมาอาศัยอยู่ได้ สิ่งสาธารณูปโภคนั้นมีครบครันทุกอย่างย้อนไปเมื่อห้าสิบปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือกรุงโตเกียวแล้วก็ท่าเรือของโตเกียวแต่พื้นที่ของโตเกียวนั้นมีปริมาณแล้วก็บริเวณจำกัดด้วยดังนั้นคนญี่ปุ่นเมื่อห้าสิบปีที่ผ่านมานั้นมีการใช้วิธีการคิดแบบฝังกลบพื้นที่ทางทะเลได้แล้วจึงดำเนินการต่อเนื่องมาโดยนะครับขยายพื้นที่การท่าเรือเอ๊ะไม่รู้ทำยังไงหาที่ดินเพิ่มไม่ได้ก็ใช้วิธีการฝังกลบฝังกลบจากอะไรครับ จากเรื่องของขยะนี้เองเพราะว่ามหานครโตเกียวนั้นมีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณสักสิบสามล้านคนหาวิธีการกำจัดขยะโดยสร้างการขยะนั้นให้เกิดมูลค่าเพิ่มใช้วิธีการยังไงครับประกาศนโยบายก่อนเลยผู้นำในเขตเทศบาลนครโตเกียวนั้นบอกว่าสงครามนั้นต้องประกาศสงครามกับขยะ ขยะต้องทำสงครามเพราะฉะนั้นจึงเรียกร้องนะครับให้กับภาคพลเมืองของประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะกรุงโตเกียวนั้นให้ความสำคัญกับการเก็บขยะแล้วก็การแยกขยะ มาที่กรุงโตเกียวหรือที่เมืองอื่นของประเทศญี่ปุ่นท่านผู้ชมจะได้เห็นบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านที่เก็บขยะนั้นเป็นที่เป็นทางผู้คนนั้นมีระเบียบวินัยไม่เก็บขยะไม่ทิ้งขยะไม่อะไรก็แล้วแต่นั่นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสร้างการมีวินัยตั้งแต่โน่นนะครับเด็กชั้นประถมปีที่สี่เลยสถานที่แห่งนี้เป็นที่อบรมแล้วก็เป็นที่ศึกษาดูงานเอาเด็กมาเรียนตั้งแต่ประถมศึกษาท่านผู้ชมเห็นภาพอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้หรือแม้กระทั่งสำนักงานที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ เป็นทะเลมาเก่าหมดเลยแล้วตอนนี้มีการถมขึ้นมาเป็นพื้นที่อย่างที่เห็นนี่นะราบเรียบไปเป็นพื้นที่ดินธรรมดาปลูกต้นไม้ได้เขียวชอุ่มได้อยู่บริเวณด้านหลังนั้นผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ เขียวชอุ่มทั้งหมด สาธารณูปโภคก็มีโรงงานกำจัดขยะก็มีโรงงานทำขยะรีไซเคิลก็มี เพราะฉะนั้น สิบสอง สิบสาม เขตการปกครองของประเทศญี่ปุ่นที่เขาแบ่งกันออกมาเนี่ยนะครับ มีที่เก็บขยะ แล้วก็มีที่บดขยะ แล้วก็มีที่ฝังกลบขยะ ขยะนั้นแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกัน หนึ่ง ขยะที่บอกว่าบดได้แล้วเอาไปรีไซเคิลได้ แล้วขยะที่บอกว่าเผาไฟ เผาไฟนั่นก็ก็เผาไปเลยนะ สุดท้ายเอาฝุ่นละอองเล็กๆนะครับ เอามาเป็นดินคล้ายๆดินนี่นะ อันที่สองเป็นขยะประเภท ขยะที่ว่าบดขยี้ได้นะครับ ก็คือว่าเอามาบดให้ละเอียดปั๊บก็จะเห็นหน้าตาเมื่อสักครู่ก็เห็นแล้วนะนะ เอามาฝังกลบนะครับ อันสุดท้ายนี่ คือขยะประเภทชิ้นใหญ่ๆนะฮะ ก็อันนี้เช่นโต๊ะเก้าอี้กันแล้วแต่บดขยี้ได้ ยกเว้นประเภทที่ว่าเป็นเหล็กหรือเป็นแร่ธาตุหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ บอกอันนี้ไม่ได้ก็ต้องแยกส่วนต่างหาก ดังนั้นขยะทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ที่เป็นกองมโหระทึกนั้น ก็จะนำเข้าสู่โรงงานแล้วก็มาบดบดแล้วก็มีการเอามาถมทะเล ถมทะเลจากอะไรครับ การคิดหลักวิศวกรรม นั่นก็คือว่าต้องสร้างกรอบซะก่อน สร้างกรอบสร้างกำแพงลึกลงไปเท่าไหร่ครับ ลึกลงไปประมาณสัก ยี่สิบห้า เมตร ถึง ห้าสิบ เมตร ในพื้นที่ของแต่ละทะเล พอสร้างกรอบเสร็จแล้ว คนญี่ปุ่นนั้นต้องคิดสูบน้ำทะเลออก แล้วเอาขยะที่ได้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เอามาฝังกลบฝังกลบฝังกลบ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นนะครับ เล็งเห็นความสำคัญว่าเราจะอยู่กับขยะ อยู่กับเรื่องของมลพิษ อยู่กับเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีนั้นให้เกิดความสุขโดยเอื้อซึ่งกันและกันอย่างไรบ้าง นี่เป็นตัวอย่างดีๆนะครับ ในเรื่องของการกำจัดขยะ การกำจัดขยะของคนญี่ปุ่นครับ เรามาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนี้เดือนเมษายนบ้านเราอากาศร้อนนะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นนั้นอากาศสบาย ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ฤดูใบไม้ผลิเห็นไหมฮะซากุระยังบานให้เห็น แล้วก็ร่วงโรยลงมาพื้นดินโอ้นะครับปลิวขึ้นมาเล่มลมเย็นสบายเลย แต่ดูตามท้องถนนหนทางขยะมีแต่ใบไม้กับเศษซากุระเท่านั้นเองนะครับ ประเภทถุงพลาสติกหนังสือพิมพ์ ถุงกระดาษก๊อบแก๊บ นะครับ ขวดน้ำไม่มีให้เห็นเลย คนญี่ปุ่นนั้นบริหารงานเรื่องของการกำจัดขยะกำจัดขยะนั้นนะ ตั้งแต่ตนเองนั่นก็คือว่าความรับผิดชอบ ตั้งแต่ตัวเองทำอะไรกันแล้วแต่นะครับ ออกมาเป็นขยะแล้ว จะต้องรู้จักการคัดแยก ขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะต้องเอาไปรีไซเคิล แล้วก็มีการนะครับ เอาไปวางไว้บ้านของตัวเอง ตามข้อตกลงกติกาของเทศบาลแต่ละนครที่กำหนดเอาไว้ว่าวันไหนฉันจะมาเก็บขยะแห้ง วันไหนฉันจะมาเก็บขยะเปียก วันไหนฉันจะมาเก็บขยะรีไซเคิล สุดท้ายนะครับ ก็นำเข้าไปสู่โรงงาน เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบเรื่องของขยะทั้งหมด ญี่ปุ่นถือว่าเป็นหัวใจและก็ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ จะต้องรู้จัก รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำลาย และก็จะบริหารงานยังไงต่อไปครับ
อืม
ครับแม่
โอ้โฮ ข่าวดีๆ
เออดีจริงๆ
ยังมีดีกว่านี้อีกไหม
ครับมีคุณพรพัฒน์นะครับ
โอ้โฮ นะ
ไปประเทศญี่ปุ่นทีไรก็โอ้ยนะครับเขาไปไม่ไปไกลเหลือเกินเป็นประเทศที่ได้มาตรฐานโลกเพราะว่าเขามีระเบียบวินัยมีการศึกษามีความรู้เคารพกฎกติการักชาติรักบ้านเมืองช่วยกันสร้างทุกคนมีมาส่วนร่วมกันหมดเลยคุณพรพัฒน์นะโจรขโมยน้อยมากเลยทุกอย่างไปลิ้วๆพัฒนาหมดเลยเป็นระเบียบทุกอย่างเพราะว่าคนเขามีวินัยสำคัญที่สุดก็คือวินัยนั่นเอง
อื้อฮือ เออ แหม อืม ค่ะ เราก็รู้อย่างงี้มาตั้งหลายสิบปีแล้วนะ
นะ เออ
คนไทยก็บอกว่าดูละครแล้วก็ย้อนดูตัว
โอ้ครับ
แต่แหมไปดูญี่ปุ่นทีไรก็ไม่เคยมาย้อนดูตัวเองเลยนะคะเรื่องของระเบียบวินัยเท่านั้นนะคะที่จะสร้างชาติได้
เออครับ
คนไทยเราก็คงจะต้องสร้างชาติด้วยระเบียบวินัยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม อ่า ครับ
แต่พูดถึงซากุระนี่สวยๆเนาะ
อ่า
บ้านเราก็มีด้วยเหมือนกันนะพญาเสือโคร่ง
อืม ครับ พญาเสือโคร่งโอ้
มีอยู่ไหมอะ
นะครับที่ดอยอินทนนท์มีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของดีๆที่ประเทศญี่ปุ่นเมืองมรดกโลกนะครับชิราคาวะโก
<chuckles> ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่สิ มรดก
มรดกโลกชิวาคาวะโกนะครับที่เป็นการ
มรดกโลกอืมอืม <chuckles>
สร้างบ้านแบบพนมมือแบบสามเหลี่ยมนี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูว่า
ค่ะ อ๋อ โอ้ ยังมีอีก ดีจริงๆนะโอ้โฮ
มีนะครับเขาอยู่ได้อย่างไรแล้วก็แนวความคิดเขานี่คิดอย่างไรถึงสร้างกันอยู่ให้มีความสุขแล้วก็สร้างเศรษฐกิจเข้ามาประเทศเขาน่าสนใจน่าศึกษาอย่างยิ่งเลยนะ
เออ เอ๊ะที่เขาบอกว่าเมืองนี้เขาทำนากันใช่ไหม
อืมตำนานแหละครับชีวิตชาว้นาของคนญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงคุณมหาเศรษฐีประเทศไทยนี่แหละเออครับอืม
โอ อืม โอ้เหรอ งั้นไป ไปอยู่ด้วยดีกว่า
เอออยากไปอยู่นะครับมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ชนญี่ปุ่นนะเออครับเอาเดี๋ยวช่วงหน้าก็ยิ่งเป็นข่าวดีต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสักหน่อยนะครับชิมเขากล้วยทำไมนะครับมันต้องยกสดด้วยนะครับต้องจับนมมันต้องข้นมันต้องเขย่าด้วยเขาบอกเป็นสูตรเป็นเทคนิคหมดเลยนี่นะ
เออ นะ ค่ะ ค่ะ อืม อ่าใช่ค่ะรวมทั้งนะคะ
อืม
จะพาไปดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ หลังจากที่ท่านหายป่วยมาแล้วนะ
โอ้
ท่านก็มาทำวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะ น่าสนใจยังเปิดรับบริจาคค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นงานบุญงานกุศลนะคะ สักครู่ค่ะ
อืมครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมง